สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ พาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ไปดูเรื่องราวแรกกันก่อนเลยครับ เป็นเรื่องราวที่รัฐบาลเนี่ยมีการเปิดเผยเรื่องของต่างชาติที่ลงทุนในประเทศไทยในช่วง เจ็ด เดือนที่ผ่านมานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นำเงินเข้าลงทุน ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท เกิดการจ้างงานเนี่ย สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน ก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าการลงทุนในประเทศไทยในช่วง เจ็ด เดือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยว่ามีการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยภายใต้พระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายก็เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการลงทุนผ่านช่องทางการขอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย และการขอรับหนังสือรับรองการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า ราย เม็ดเงินลงทุนทั้งสิ้นนะครับ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดการจ้างงานคนไทยเนี่ย สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุน ห้า อันดับแรกนะครับ ได้แก่ญี่ปุ่น แปดสิบสี่ ราย เงินลงทุน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท สหรัฐอเมริกาครับ หกสิบเจ็ด ราย เงินลงทุน สามพันสี่สิบสี่ ล้านบาท สิงคโปร์ หกสิบเอ็ด รายนะครับ เงินลงทุน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท จีน ยี่สิบแปด รายครับ เงินลงทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ล้านบาท และเยอรมัน สิบหก ราย เงินลงทุน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะครับ ส่วนการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี ของนักลงทุนต่างชาติ ในช่วง เจ็ด เดือนของปีนี้เนี่ยนะครับ ในช่วงมกราคมถึงกรกฎาคมเนี่ยทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ามีนักลงทุนต่างชาติที่สนใจลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี จำนวน เจ็ดสิบสาม รายคิดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักลงทุนทั้งหมด มูลค่าการลงทุนนะครับ ในพื้นที่ อี อี ซี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมด เป็นนักลงทุนจากญี่ปุ่น สามสิบเอ็ด รายนะครับ ลงทุน ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท จีน สิบสอง ราย ลงทุนนะครับ แปดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท เกาหลีใต้ ห้า รายครับ ลงทุน สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท และประเทศอื่นๆ อีก ยี่สิบห้า ราย ลงทุน ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท โดยธุรกิจที่ลงทุน เช่น บริการให้คำปรึกษาแนะนำด้านการบริหารจัดการกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมต่างๆ บริการทางวิศวกรรมและเทคนิค เช่น การออกแบบเครื่องจักร เครื่องกล เครื่องมือและอุปกรณ์ บริการรับจ้างผลิตเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนของเครื่องจักรสำหรับอุตสาหกรรม บริการรับจ้างผลิตชิ้นส่วนยานพาหนะและบริการออกแบบแม่พิมพ์โลหะสำหรับผลิตชิ้นส่วนยานยนต์อย่างไรก็ตามครับเฉพาะเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีการอนุญาตให้คนต่างชาติประกอบธุรกิจในประเทศไทยจำนวน ห้าสิบเอ็ด รายนะครับก็เป็นการลงทุนผ่านช่องทางการขอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวจำนวน ยี่สิบ รายแล้วก็เป็นการขอหนังสือรับรองการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวจำนวน สามสิบเอ็ด รายนะครับเม็ดเงินลงทุนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นยี่สิบสาม ล้านบาทจ้างงานคนไทย สามร้อยเจ็ดสิบสอง คนส่วนใหญ่ก็เป็นนักลงทุนจากญี่ปุ่นสิงคโปร์และสหรัฐอเมริกานะครับจากนโยบายของรัฐบาลเองเนี่ยนะครับที่เน้นการส่งเสริมสนับสนุนการลงทุนพร้อมอำนวยความสะดวกในทุกๆด้านให้กับนักลงทุนต่างชาติทำให้นักลงทุนเองเนี่ยเกิดความมั่นใจนะครับสนใจลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องผลจากการขับเคลื่อนนโยบายนอกจากจะมีรายได้เข้าสู่ประเทศไทยแล้วคนไทยเนี่ยยังได้รับประโยชน์จากการถ่ายทอดเทคโนโลยีอันเป็นองค์ความรู้เฉพาะด้านนะครับโดยตรงจากประเทศผู้เข้ามาลงทุนให้แก่คนไทยเช่นองค์ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาโปรแกรมแอปพลิเคชันเพื่อความปลอดภัยแล้วก็การจัดการข้อมูลส่วนตัวองค์ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการพัฒนาเว็บไซต์และ Data Analysis นะครับเพื่อการพัฒนาเว็บไซต์และวิเคราะห์ข้อมูลในการทำการตลาดและองค์ความรู้เกี่ยวกับการทดสอบสมรรถนะของเครื่องยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์เพื่อการวิจัยและพัฒนาเป็นต้นนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องราวของการนับถอยหลัง Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม นะครับที่จะมีขึ้นในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้นะครับเป็นเฟสที่สองแล้วนะฮะก็จะมีศิลปินถึง ยี่สิบ คนเนี่ยจากทั่วโลกนะครับมาโชว์ผลงานสร้างสรรค์กันนะครับโดยเรื่องราวนี้ทางด้านของนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานการแถลงข่าวมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติหรือว่า Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่สอง เปิดโลก The Open World นะครับโดยมีทางด้านของผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะครับซึ่งในเรื่องราวนี้นะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับก็ได้เปิดตัวนะครับในส่วนของ ยี่สิบ ศิลปินเฟส สอง Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็มีการเปิดเผยด้วยนะครับว่าการดำเนินโครงการจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีความคืบหน้าอย่างดียิ่งนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานและก็ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนทั้งในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคอีกทั้งจุดเด่นของงาน Thailand Biennale ในครั้งนี้เนี่ยก็ยังเปิดโอกาสให้ศิลปินได้ลงพื้นที่นะครับศึกษาข้อมูลอย่างหลากหลายก่อนตกผลึกเป็นไอเดียในการสร้างสรรค์ผลงานโดยภัณฑารักษ์แล้วก็คณะทำงานเนี่ยได้นำศิลปินเข้าสำรวจพื้นที่หลัก สิบเจ็ด แห่งนะครับที่ใช้ ในการจัดแสดงผลงานในพื้นที่ สอง อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองและอำเภอเชียงแสน อาทิที่บ้านดำที่วัดร่องขุ่น หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงรายนะครับ อุทยานศิลปะวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง พิพิธภัณฑ์ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ไร่เชิญตะวัน ห้องสมุดรถไฟ สิงห์พาร์คนะครับ พิพิธภัณฑ์เชียงแสน แล้วก็วัดป่าสักเป็นต้น เพื่อศึกษาข้อมูลในหลากหลายแง่มุมอย่างต่อเนื่องเนี่ยมากกว่า ห้า ครั้ง แล้วก็ดำเนินการครั้งล่าสุดเนี่ยในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับจะถูกนำไปใช้ในกระบวนการสร้างสรรค์ผลงานของศิลปินในโครงการนะครับ ทางด้านของผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์นะครับ คุณฤกษ์ฤทธิ์ตีรวณิชนะครับ แล้วก็คุณตรียากาวีวงศ์ แล้วก็พันธารักษ์นะครับ คุณอังกฤษอัจฉริยะโสพล และคุณมนุพรเหลืองอารามเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์และพันธารักษ์เนี่ยได้ร่วมการพิจารณาคัดเลือกศิลปินจากทั่วโลก เพื่อเข้าร่วมงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม นำเสนอต่อคณะกรรมการดำเนินงานให้ความเห็นชอบ ซึ่งได้พิจารณาครบถ้วนแล้ว มีศิลปินทั้งศิลปินรุ่นใหม่ ศิลปินระดับกลาง และก็ศิลปินชั้นนำของโลก ตอบรับเข้าร่วมแสดงผลงานในงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม จำนวนทั้งสิ้นเนี่ยหกสิบ คนนะครับ จาก ยี่สิบเอ็ด ชาติ โดยแบ่งเป็นศิลปินชาวไทยใน ยี่สิบเอ็ด คน แล้วก็ศิลปินนานาชาติเนี่ย สามสิบเก้า คน โดยอยู่ระหว่างขั้นตอนการนำแบบร่างผลงานจาก หกสิบ ศิลปิน เพื่อสร้างสรรค์ผลงานในลำดับต่อไปนะครับมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม เนี่ย นอกจากจะมีการจัดแสดงผลงานหลักของศิลปินทั้ง หกสิบ คนแล้ว ในครั้งนี้ก็ยังมีการเปิดศาลานะครับ หรือว่าพาวิเลียนของภาคีเครือข่าย จากทั้งในประเทศและต่างประเทศจำนวนกว่า สิบ พาวิเลียน อาทิ Korean Pavilion MoMA Warsaw Pavilion นะครับ Production Zombie Pavilion สลาขิน Pavilion กลุ่มศิลปินสีน้ำนานาชาติ รวมถึงกิจกรรมคู่ขนานนะครับCultural Event เช่น กิจกรรมการเสวนาโดยภัณฑารักษ์ศิลปินและก็ปราชญ์ท้องถิ่น การแสดงดนตรีชาติพันธุ์ การฉายภาพยนตร์ รถโรงหนัง ศิลปะการแสดงและก็กิจกรรมการเปิดบ้านของศิลปินเชียงราย ตลอดระยะเวลาการจัดงานมีบ้านศิลปินและแกลเลอรี่ด้านศิลปะในเชียงรายนะครับ ที่พร้อมเปิดให้เยี่ยมชมไม่น้อยกว่า แปดสิบ แห่งใน สิบแปด อำเภอเพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังสร้างสรรค์ของการสืบทอดภูมิปัญญางานศิลปะและวัฒนธรรมของเชียงราย ที่มีรากฐานมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปีนะครับ สำหรับศิลปินเฟสสองเนี่ยนะครับ ก็มีจำนวน ยี่สิบ คนด้วยกัน ซึ่งศิลปินส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าว แล้วก็ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลในด้านต่างๆ ร่วมกับคณะภัณฑารักษ์ เพื่อเตรียมพร้อมในการสร้างสรรค์ผลงานในการจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่ ยี่สิบสาม ซึ่งก็จะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ณ หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย และงานก็จะจัดต่อเนื่อง ห้า เดือนเลยนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถติดตามข่าวสารและก็กิจกรรมการจัดงานได้นะครับ สำหรับงาน Thailand Biennale เนี่ย ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์เบียนนาเล่ ดอท โอ อาร์ จี และทาง Facebook ไทยแลนด์เบียนนาเล่ ดอท คอม นั่นเองนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ คุณผู้ฟังครับ ในประเด็นของกรมโลกร้อนนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นกับชื่อกรมนี้ แต่ว่ามีการตั้งขึ้นแล้วนะครับ สำหรับกรมโลกร้อนเนี่ยนะครับโดยทางด้านของนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เปิดเผยนะครับว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยได้มีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเปลี่ยนชื่อกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเป็นกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมโดยมีผลบังคับใช้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างหาที่สุดมิได้เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกหรือปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับกำลังเป็นปัญหาสำคัญเร่งด่วนที่ทั่วโลกเนี่ยต่างกำลังเร่งสร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างจริงจังโดยเฉพาะเมื่อเลขาธิการสหประชาชาติได้ออกมาชี้แจงนะครับเร็วๆนี้นะครับว่าอุณหภูมิของพื้นโลกและอุณหภูมิของมหาสมุทรในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาในปีนี้เนี่ยอยู่ในระดับสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับเป็นสัญญาณเตือนว่าเรากำลังเริ่มต้นสิ้นสุดยุคของภาวะโลกร้อนก็คือ global warming และกำลังเข้าสู่ยุคภาวะโลกเดือดครับก็คือ global boiling นั่นเองดังนั้นเนี่ยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้เนี่ยนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้ประเทศไทยมีหน่วยงานรองรับการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมโดยตรงนะครับนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของตนเองก็ยังได้กำชับให้ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือนายจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับกำกับติดตามการเปลี่ยนแปลงจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมไปสู่กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อให้การดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยงานเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นไร้ข้อติดขัดนะครับรวมกับทั้งอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมท่านแรกเนี่ยนะครับก็คือนายสมศักดิ์สรรพโกศลกุลซึ่งจะทำหน้าที่ต่อเนื่องจากหน้าที่อธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและหลังจากนี้นะครับรอเพียงการประกาศกฎกระทรวงการปรับปรุงโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมและสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็จะทำให้กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมที่มีโครงสร้างการทำงานปรับปรุงจากโครงสร้างเดิมนะครับของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและมีโครงสร้างส่วนหนึ่งมาจากกองประสานการจัดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีโครงสร้างการทำงานที่สมบูรณ์แล้วก็พร้อมเริ่มงานตามภารกิจได้ทันทีนะครับไปดูกันในส่วนของภารกิจกองทัพกันบ้างนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกปฏิบัติงานผสมเทียมโคในพื้นที่ผสมพันธุ์ชาโรเล่นะครับให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงพันธุ์โคให้กับเกษตรกรในพื้นที่บ้านรือเสาะตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะครับไปกันที่ภาคเหนือกันบ้างนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบหกสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับดำเนินการปรับปรุงพื้นที่การดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีวิถีสามหมอกโดยดำเนินการขุดบ่อและปูพลาสติก เอส ดี พี อี นะครับเพื่อเป็นพื้นที่เลี้ยงปลาในพื้นที่หนึ่งไร่พอเพียงศูนย์การเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบพรรษาทั้งนี้เนี่ยนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพแล้วก็การทำเกษตรผสมผสานตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งสามารถขยายผลให้กับชุมชนและก็ผู้ที่เข้ามาศึกษาดูงานต่อไปได้ณศูนย์การเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบพรรษาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบหกสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่บ้านคอนพึ่งตำบลแม่ขตวนอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วิ่งเพื่อผู้เสียสละ วิ่งเพื่อสุขภาพ วิ่งได้บุญ Run for Hero องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม Run for Hero รวมพลังวิ่งเสริมสร้างสุขภาพ เพื่อนำรายได้ไปสงเคราะห์ช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก รวมทั้งจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ในวันเสาร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ สวนหลวงรเก้า กรุงเทพมหานคร สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทาง Facebook Fanpage Run for Hero รวมพลังวิ่งเสริมสร้างสุขภาพ รวมพลังวิ่งเพื่อผู้เสียสละ Run for Hero.